ต่อหน้าที่ เท่าไหร่ที่หน้าที่8เมื่อกี้นี้ตรงเนี้ยใครจะเอาเอวังถ้าเกิดเรายกอิทธิขึ้นมาถ้าเรายกอิทธิขึ้นมาเนี่ยนะ เราสามารถเอาเอวังนามิกาก็ดี อุปถายิกาตัวเนี้ยก็ดีเป็นวิเศษณะของอิทธิได้ อันนั้นคือถ้าใคร เอาอิทธิขึ้นมาเป็นตัวประธาน เราก็เอาเอวังนามิกาก็ดีอุปถายิกาก็ดีเป็นวิเศษณะของอิทธิได้
เอ้า
แต่ถ้าเกิดหมายถึงแต่ถ้าเกิดใครเอาตัวนี้เป็นตัวประธานเลย เราก็เอาเอวังนามิกาตัวนี้เป็นวิเศษณะของอุปถายิกา ได้ ก็มันทำได้หลายอย่างทำไงอ่ะ
โอ้อาจารย์แบบนั้นไม่บอกให้หมดแล้ว โอ้
ฉะนั้นก็แล้วแต่นะคือใครทำใครเอาตัวนี้ชื่ออันว่าอุปถายิกาถ้าเกิดเอาเป็นตัวประธานเลยอ่ะ เอวังนามิกาก็เป็นวิเศษณะของอุปถายิกาได้ คือมันทำได้หลายอย่างถ้าเกิดยกอิทธิขึ้นมาเอวังนามิกาก็เป็นวิเศษณะของอุปถายิกาก็ได้อุปถายิกาก็เป็นวิเศษณะของอิทธิอีกทีนึงก็ได้ แต่ว่ามันทำได้หลายอย่างเกินไปอ่ะพูดหลายอย่างมันก็ ไม่เกินกันรวนแล้วอาจารย์จะเอาแบบไหนดี
แบบไหนก็ได้
ฉะนั้นถ้าเอาอิทธิมาเป็นตัวประธานตัวเดียว เอาวิเศษณะสองตัวนี้เป็นวิเศษณะของอิทธิเลยก็จะง่ายขึ้น
เห็นไหมผมก็จะทำแบบนั้นแหละแต่อาจารย์ไม่บอกผมไง
โอเค มาดูหน้าต่อมา อันนี้ก็เทโรนปเถระแล้วก็ใส่พุชิมาพุชิ
ถามแล้วว่า
ถามแล้วว่า นี่ตัวนี้เป็นตยาตยากับอะไร
พยากับเอตัง
วะกับเอตังมีตังตัวหนึ่ง เอตังยกมีฐานังขึ้นมาแล้วอันว่า
เอตังฐานะว่าที่นั้น
ที่นั่น ตยาวะอันเจ้าเทียวสมัชชิตัง
เจ้าเที่ยว
กวาดแล้วฮิโยปิแม้ใน
แล้ว วันวานหนึ่ง
วันวาน ปเรปิแม้ในวานซืน
เอา
หรือเก็บไว้ก่อน ปานิยังอมนะอบุคคลพึงดื่มปริโภชนิยังอมนะอบุคคลพึง
อันว่าเหรออันว่าเหรออาจารย์
ใช้สอย เป็นตัวประธานสองตัว
อ๋อ
อมนะอบุคคลพึงดื่มอมนะอบุคคลพึงใช้สอยตยาวะอันเจ้าเทียวอุปัฏฐาปิตัง ให้เข้าไปตั้งไว้แล้วหรือออกมาทีหลังหรืออิติดังนี้ ดาวสบันก็เทโรสิกตาในพุชิ พุชิอายบทกตุวาจกแล้วก็เอตังวิสนะของฐานังฐานัง
ฐา นัง
วุตตะกัมมะในสัมมัชชิตังสัมมัชชิตัง
กิต
กิตบทกัมมะวาจก แล้วก็ปิสองศัพท์อปยคถะเข้ากับฮิโยและ
และปะเล
ปเรฮิโยก็ดีปเรก็ดีกาละสตมีใน
และปะเล อาละ สมัจ
สัมมัชชิตังแล้วก็วะสัพอวะธารณะกับตยาตยาอนะพิจกตาใน สัมมัชชิตังฉะนั้นนี่มีกัมมะวาจกหนึ่งประโยคประโยคต่อมา ตัวประธานมีสองตัวปานิยัง
ก็ดีปริโภ
ก็ดีปริโภชนิยังก็ดี
ก็ดี
วุตตะกัมมะในอุปถาปิตัง
ตัก ปทาตัง
อุปถาปิตัง
กิตบท
กิตบท
กมะวตก
นั่นแหละโดนปอทันที
อ้าว ทีละบท
กิตบท เหตุ
อ๋อ
กัมมวาจก ให้เข้าไปตั้งไว้แล้ว
ให้เข้าไปตั้ง
อุปบทหน้าถาธาตุลงนาเปลงอิลงตะ
คือ ลง
ก็เป็นอุปถาปิตังเพราะตัวประธานเป็นนปงเอกะ ตามปัจจัยต้องแจก วัจนะลิง วิพัฒน์ให้ตรงกับตัวประธานก็เป็นอุปถาปิตังฉะนั้นตัวนี้คือปานิยังก็ดีปริโภชินิยังก็ดีวุตตกรรมะในอุปถาปิตังอุปถาปิตังกิตบทเหตุกัมมะวาจก
เหตุกรรมะ
แล้วก็วัสภาวะธรณกับตยาตยาอะนะพิตกตาใน
แล้วก็กัปยาตยาอนันติตาในอุปถาปิตัง
อุปถาปิตังไอทีศัพท์ก็
สามก็สรุปอาการะในปุชี
อาการะใน ปุชิประโยคต่อมา เทวทีตามนังเทพิดาอาหะกาลว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ
เดิน
อามะ
มาเตอร์
เจ้าข้า เพราะอะไรสิ อามะเจ้าข้า ตัวประธานหายไปคืออะไร
เอวัง
เอวัง
นะ
อันว่าอย่างนั้นเอวังก็เป็นสัจจะวัจกะลิงกถะอิติดังนี้
เอวังจะ
เถโรอันว่าพระเถระ อาหะกาลว่าเทวทีเตเห็นไหมเขาไม่ใช่อย่างกัญญากัญญีเป็นลัมนะเทวทีเตดูก่อนนางเทพธิดาตวางว่าเธอ
ตรงว่าเธอ
เอาไปหิจง
ตรงหลีกไป
หลีกไป
ชิว
แล้วก็ วัดตังเป็นตัวประธานวัดตังอันว่าวัด
อันวัด
ตยากตัง
อันท่าน อันเธอ
อัน เจ้าหรืออันเธอกระทำแล้ว
เราอันเจ้า แล้ว
กระตัง
กระตัง
เป็นวัดอันเธอกระทำแล้วเวลาแปลแล้วก็หนุนตยาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแต่เวลาสัมพันธ์เราไม่ต้องสัมพันธ์เพราะว่า มันไม่ใช่ส่วนสำคัญของประโยคแล้วเพราะว่าอันนี้ประโยคกตุวจกในอย่างกตังก็เป็นวิกตาในโหตุถ้ามีตยาเราก็สัมพันธ์ ถ้าไม่มีเราโยกขึ้นมาตอนแปลเท่านั้นตอนสัมพันธ์มันต้องใส่เข้ามา อ่านว่าวัดตยากตังอันเจ้ากระทำแล้วกตังเป็นวัดอันเจ้ากระทำแล้วโหตุจงเป็นตวามะเจ้ามาอาคมิอย่ามาแล้ว
มาแล้ว
อิมังสานะอิมังฐานังสู่ที่นี้อิโต ยกอะไรเข้ามา
โต
กาลโต
กาโตในการนี้
ปัฏฐายะจำเดิมแต่การนี้อิติดังนี้อยู่นี้มีอะไรสงสัยบ้าง ตัวประธานกับกริยาเปิดเลขนอกใส่มาด้วยคือเทโรกับอาหะข้างในก็เทวเตก็เป็นอารัปนะตวังเสกตาเนเปหิอเปหิ อาหิบทกตุวาจก ส่วนวัตตังตัวนี้เสกตาในโหตุโหตุ อาหิบทกตุวาจกตยาอนาปิกตาในกตัง
ตังกตัง
กตังก็เป็นวิเศษณะของวัตตังตัวนี้
ตัง
ส่วนกตังตัวนี้เป็นวิกฤตาใน
ในโอโต
โหตุ อันนี้ก็ตะวังตัวนี้เราขึ้นประธานตะวังมาเพราะตัวนี้คือ อาบทหน้า
อาหัวหน้า
ธรรมธาตุอีอัจฉตนีใช้อีแทนโอ
มาธา E N O แล้วก็
ก็ขึ้นตะวังได้ตะวังเส้นกตาในอาคามิอาคามิอาบทกตุวาจก แล้วก็ อะไรเนี่ย
ทิฏฐิวจนะ
ทิโตวิเศษณะของกระโตกระโตอปาทารในปัฏฐายะปัฏฐายะ
ปัจจายะจำเดิมเหรอ
ปัฏฐายะทุกตัวสัมพันธ์เป็นกิริยาวิเศษณะใน อาคามิ แล้วก็อิมังวิเศษณะของฐานังฐานัง สู่ สัมปาปยกรรมะในอาคามิ แล้วก็มาสับ บริเสทะใน อาคามิ อิติศัพท์ก็เป็น อาการะใน ไหน
อาการะ
ในอาหะ ประโยคต่อมาใครพูด เทวทีตาวนางทิติดาอาหะกล่าวว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย
มาเตทะ
มัง
มัง
ยังดิฉัน
ฉันมา
มานาเสถะ
อย่าให้ชิบหาย
จงอย่าให้ชิบหาย
จงอย่าให้ชิบหาย
นี่เหตุกตุวจกนะ เนปัจจัยถะปัญจมีอันว่าทั้งหลายยังดิฉันจงอย่าให้ชิบหายขึ้นตุมเหมา แล้วก็ประธานโดยจากถะตัวนี้ตุมเหมาทั้งหลาย เทถะ จงให้
จงให้
อันนี้รวบนะครับรวบฉะนั้นเราจะเพิ่งแปลกัตวาก่อนเราแปล กิยากุมภาคก่อนเลยเพราะว่ารวบด้านของตุงปัจจัย ตุมเหมาทั้งหลายเทถะจงให้แล้วก็รวบมา เพื่ออันแล้วก็กระทำแล้วซึ่งวัดแก่ท่านทั้งหลายกระทำซึ่งสมบัติของดิฉันให้เป็นของมั่นคงอิติดังนี้ ตุมเหก็สิกตาในเทถะเทถะก็เป็นอาหิบทกตุวจกที่เหลือก็สัมพันธ์เป็นตามลำดับตุมหากังสัมมทานะในกัตตวาวัตตาวุตกรรมะในกัตตวากัตตวาก็ภาการกิยาใน
กาตุ
กาตุงรูปด้านของตุงปัจจัยห้ามออกจากตุงแล้วก็สัมปติงวุตกรรมะในกาตุงเม สามีสมถะใน สัมปติง
เอา
จงให้เพื่อกระทำซึ่งสมบัติของดิฉัน
อ๋อ
สามีสมถะในกาตุงก็ผิดสิเข้าในกริยาไม่ได้สามีสมถะในสัมปติงทีหลังก็เป็นวิกติกรรมะในกาตุงกาตุงก็เป็นตุมัตถสมถะในเทถะอิติศัพท์ก็
ใน สรุปอาการะในอา
อาการะใน อาหะ
จบแล้ว
เดี๋ยววันนี้เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราทำปัญหาไม่ทันข้างหน้าค่อยต่อให้จบเรื่องแล้วกัน โอเคครับ